TWKP กับเกมที่มีชื่อว่า World of Warship อะอยู่จักรวาลเดียวกับ World of Tanks แหละ <laughs> ซึ่ง ดูคุณภาพคอมผม <laughs> ภาพโคตรดินน้ำมัน บอกเลย วันนี้ผมจะมาเล่นเกมเรือกันบ้างอะหลังจากเล่นเกมรถถังกันมายาวนานเลยอะผมก็อยากลองเล่นบ้างอะรู้สึกว่าจะเล่นยากกว่าหรือเปล่า โอเค ก็มันจะมีประเภทบอกนะอันนี้ผมก็ไปดูมาแล้วนิดนึงโอ้เนี่ยนี่ มีเรือดำน้ำอะซึ่งกูไม่มี มีเรือเดียวตอนนี้เรือเริ่มต้น เรือพิฆาตค่อนข้างที่จะเร่งเรียงอะเร่งแต่ก็เหมือน รถถังพิฆาตอะ tank destroyer อะเหมือนคล้ายๆกันนะแต่ว่าเหมือนช้าเหมือนกันเลย <laughs> แต่ยิงแรงอะเรือลาดตระเวนนี่จะรวดเร็วอะ แต่กระสุนก็ถี่ๆแล้วก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แต่เน้นตอดเน้นตอด รวดเร็วอะน่าจะเร็วเร็วสุดเลยมั้งเรือประจันบานนี่ก็เร็วมั้ง เรือประจันบานนี่หนักนะหนักมากเป็นจู่โจมก็เหมือน heavy tank อะอันนี้ก็เหมือน medium tank อันนี้เป็นเรือไง พูดง่ายๆอันนี้เรือบรรทุกเครื่องบินก็เป็นเรือใหญ่อะเรือใหญ่ถ้าเป็นใครเล่นอันเนี้ย เขาเรียกว่าอะไรที่มันปล่อยเครื่องบินมันปล่อยเครื่องบินได้ ถ้าใครเคยเล่น World Tank ธรรมดามันจะมีเนี่ยไอ้เครื่องปล่อยกระสุนลงมาบนหัวใช่ไหมแล้วตุ้มอ่ะใครเคยเล่นทันมาทาซอมบี้มั้งเหมือนไอ้ตัวข้าวโพดอ่ะ <laughs> ย้อยมาปุ้ง แต่อันนี้เป็นเรือ สามารถ บังคับเครื่องบินได้3แบบผมไปศึกษามาแล้วโอเค ก็ตอนนี้เรามีอยู่3เรือเริ่มต้นมีญี่ปุ่นอเมริกาและ เยอรมันนะจะพูดว่านาซีตลอดเชียว ลองเล่นญี่ปุ่นบ้างละกัน ผมลองเล่นไปแล้ว ตอนแรกนะผมเล่นอเมริกาไป มาลองเล่นญี่ปุ่นหน่อยกันแล้วกัน เรือสัญชาติญี่ปุ่นนะว้าว เท่ไหม ถามว่าเท่ไหมค่อนข้างที่จะเก่ามีสนิมขึ้นนะ <laughs> สมแล้วที่เป็นเรือสงครามโลกอ่ะโอ้โห ดู texture มันหน่อยโอเค2 นาทีผ่านไปแล้วซึ่งกูยังไม่ได้เล่นอะไรเลยไปฮะ ออกรบโอ้ยยัง มันมีเรือแค่เรือลาดตระเวนนะ เรือลาดตระเวน2เพื่อ ต้องรออีก12 คันสินะ12 ลำแล้ววันนี้ วันปกติด้วยจะมีคนเล่นไหมเนี่ยช่วงนี้ โอ้ยเอาว่ะ โหลดแล้วเหรอ ไม่ใช่โหลดเริ่มใหม่อะ <laughs> เวรกรรมเลยนะ น่าจะค่อนข้างนานกว่า World Tank Blitz นะเพราะว่ามันเป็นเกม ไฟใหญ่เลยทีเดียวเชียว ทำการโหลด โหลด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  เอาเรื่อง เอามีบอกประเภทเรือด้วย อ๋อ ชิปเพื่อซูมเข้า อ๋อ หรือคลิกไอ้ตรงนี้ใช่ไหมไอ้ลูกกิ้งนะ เพื่อซูมเข้าซูมออก โอเค very good sir ไฟไหม้แล้วเสียหาย R เพื่ออุดตัวเรือ โอเคอะกด R ด้วย มีปุ่ม R ด้วยแต่นี้ <laughs> ซ่อมกด ยามาโตะเหรอ เรือชื่ออะไรกูยังไม่รู้เลย <laughs> เดี๋ยวมันค่อนข้างช้านะ อ๋อ ซ่อมเรือนี่ไง อ๋อ มีกระสุนแบบเดียวเหรอ อ๋อ ซูมเข้าซูมออก เอ้ย ดูลูกกระสุนด้วยเหรอ โอเค เอ้ย ไปดูลูกกระสุน ไปถึงเป้าหมายเลยด้วยอะ ซึ่ง เฮ้ย เราหลุดเดี่ยวมาหรือเปล่า ทำไม อ๋อ ไม่หลุดเดี่ยว ไม่หลุดเดี่ยวดิ นี่มีเรือมากับเรา อ๋อ เรือลาดตระเวนเหมือนกันนะ ส่วนใหญ่จะลาดตระเวนหมดเลย <laughs> เริ่มต้นหมดเลยสินะ โอเค เรามาเริ่มเล่นกันดีกว่า ดูรู้สึกว่าเกมนี้มันต้องยิงดักหน้า เนี่ย สมมติผมจะไปทางนี้ ผมยิงดักหน้ามันเว้ย เออ อันนั้นคือกองเรือสองประตูใช่ไหม เรือชื่อว่าอะไรวะ กูไม่รู้ด้วยนะ กดคลิปดู ดูได้นี่ เรือไอ ฮาชิดาเตะเหรอ ฮาชิดาเตะ ที่ญี่ปุ่นต้องอ่าน ผมจะอ่านว่านี่ละ แฮนเดด ฮาชิดาเตะเนี่ย มันจะมีเส้นขอบฟ้าบอกอยู่แล้ว ยิงไปเลย เลยหัวหรือเปล่า โอ้ย โดนนิดหนึ่งนะที่รัก โดนนิดหนึ่งนะที่รัก บรรจุกระสุน ยิง โอ้ย แม่งมีเลี้ยวหลบ ไอ้นี่มันร้าย ไอ้นี่มันร้ายอะ ไอ้นี่มันร้าย ยิงดักหน้าไว้ก่อนเลย ต้องโดนบ้างแล้ววะ นั่นโดนยิงด้วย สุดยอดนะ โอ้ มาทางขนาบแบบนี้เรียบร้อยอะ บอกแค่นี้ มันโดนแค่นี้แล้ว โอ้ย ฝั่งนู้นก็มีอะ โอ้โห ผมไปยิงฝั่งนู้นตั้งนานวะ โอ้ อยู่นิ่งๆอย่างนี้ very good เลยอะ อร่อยเลย เอ้ย ทำไมไม่โดน ต้องดักหน้ามันหรือ โอ้ เจ้าเคลื่อนที่อยู่อย่างนั้นหรือ เปียง ต้องดูข้างหน้าด้วยนะ ข้างหน้านี่ เรียบร้อยนะ ชนเกาะชนเขานี่เรียบร้อยนะ โอ้โห งานมันต้องยิงจากหน้า ดูทางด้วยนะครับทุกคน ผมเตือนไว้แค่นี้ <laughs> เล่นเกมนี้ดูทางด้วยนะ โอ้โห เหี้ย เอ้ย แรงเกิน เพื่อนครับ มึงมาบังทำไมล่ะครับ อู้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 ต้องดักทางนี้ เส้นขอบฟ้าอยู่ทางนี้ยิง โอ้ยมันเลอะ มามามาถ้าใกล้ขนาดนี้ต้องโดนแล้วแหละยิงอัดลำตัวแล้ว ดับไป เดี๋ยวกี่คำ กี่ลำ ทางนู้นทางนู้นทางนู้น รู้สึกว่าผมจะหลงทิศนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวก่อน แล้วเกมเรือมันค่อนข้างที่จะช้านะ โอเคมาแล้ว ยิง โอ้ตายก่อน <laughs> กระสุนเรายังไปไม่ถึงเนี่ย เรานี่เอ้ยเดี๋ยวก่อนนี้ไปคนละจุดกับเพื่อนเลยอะเดี๋ยวเต็มอัตราศึกหัดทางเสือ เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นก็ยิ่งโดนนะแค่นั้นเองเกมนี้ เห็นไหม อู้โดนนะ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  เราดูหวังผลได้นะ เดี๋ยวผมจำให้ดู เอ้า ตอนนั้นเมื่อกี้กูดอะไรวะ <laughs> มันตามกระสุนไปคุมมาตัวน้องมัดเอ้ยเดสเตอร์ เนี่ยผมยิงทางนี้ดีกว่าเนี่ย เขายิงเขาไปทางนู้นผมยิงทางนี้ โดนไหม อุ้ยโดนนะโดนนะโดนนะถ้ามีสัญลักษณ์ขึ้นแปลว่าโดนนะ โอเคหันทางเสือไปทางนี้ดีกว่าเข้าช่องกลางเลย รู้สึกว่าเขาจะแตกไป4ลำแล้ว ซึ่งฝั่งเราแตกไปลำเดียวเองอะ มีเตือนด้วยนะว่าระวัง ภูเขาระวังเกาะอะ ซึ่ง ทางนี้ถ้าคุมไม่ดีนี่ชนเกาะนี่เลือดลดบางทีอาจจะดับได้เลยอะ ต้องคุมเรือดีๆนะเกมนี้ เปี้ยง โดนไหม โดนเถอะนะ น่าโดนนะโดนนะโดนนัดหนึ่งนะ โดนนัดหนึ่งนะโอ้นี่ใกล้สุดนี่ใกล้สุดที่รัก โอเคสุดเล็งมาตรงแล้วยิง โอ้ยอัดลำตัวขนาดนี้ไม่รอดนะไม่เขาไม่รอดแน่ๆ นี้อัดลำตัวเลยอะ <laughs> เกมนี้เกาะค่อนข้างจะไม่มีนะใน skill การ เบี่ยงเอามากกว่า ใครชอบเล่นแบบนี้ก็ มันนะมัน อยู่ใกล้อันนี้ยิงไม่พลาดแน่นอน บอกเลย สักหน้าสักหนึ่งนิ้วโดนแน่ไปยังเรียบร้อยอะ ใช้การยิงดักนะเกมนี้ มันไม่ได้ล็อกเป้าขนาดนั้นนะ ศูนย์ลิงมายังวะ ยังไม่มาหันช้ามากนะเนี่ยตอนเนี้ย หันช้ามากอะถ้าใครรู้นี่รู้สึกว่าหันช้ามาก เยี่ยงเอาใจเกม พอเกมนี้ก็นี่เป็นยังไงเอ้ยเกือบเรือชนกันบ้าเลยอย่าชนฉัน โดนไหม ไม่โดนต้องดักหน้าก่อนแป๊บนึง โดนแน่นอนอะบรรจุกระสุน ยิงเปรี้ยงนัดเดียวเฮ้ยเอ้ยเหมือนจะโดน2นัดยิงได้2นัดนะแต่ cooldown ค่อนข้างไวนะปืนนี้ เรือนี้ปืนนี้ปุ้งอีกนัดหนึ่งฮะ โดนอย่างแน่นอน ปุ้มดับเลยชนะเลย โอ้ my god แรกเลยกู มีค่าประสบการณ์นี่มีอัพเรือได้โอ้เหมือน World Tank อันนี้เป็น tier 2ใช่ไหมโอเครู้เรื่องอะอัพเป็น tier 2ได้ ไปฮะ ท่าเรือกันเลย การเล่นก็คล้ายๆ World of Tank อะ ค่อนข้างที่สนุกด้วยอะมีทั้งโทรศัพท์ด้วยนี่ใช่ไหม ฝึกวิทยากรคืออะไรวะอุปกรณ์นี้ ไม่ดูรู้เรื่องเลยอะกดก่อนนะ โอเค โอเคโอเคอ๋อมีอัพปืนอัพ ชิ้นส่วนเรือโอเคอะอ๋อมีเรือใหม่ให้แล้ว วิจัย มาเฟืองมาไฟอะ คุณจะวิจัยใช่หรือไม่อ่ะใช่ฮะ ชิคุมะ เรือชิคุมะซื้อมีตังกี่บาทดูก่อน กี่บาทวะ บังหมดแล้ว ซื้อได้ก็ซื้อไงเอา ได้ฮะเปี้ยง มาแล้วเรือใหม่ของฉัน สุดยอดไปเลยมิล่ะ เป็นเรือ ลาดตระเวนเหมือนเดิมนะ โอเค ลองเรือใหม่กันดีกว่าฮะ ไหนๆก็ไหนๆเนี่ยเรือใหม่อยู่ไหนวะนี่ tier 2ชิมะมีอัพอะไรหรือเปล่ามีกระสุน2แบบไม่เลือกนะ โอเคติดตั้งชิ้นส่วนแล้วปืนโอเคโอ้นี่ อัพได้อ๋อ มันอัพไปจู่โจมกับอัพไป ลาดตระเวนเหมือนเดิมได้นะ ซึ่ง เทนริวเรือเทนริวโอ้ชื่ออย่างเท่ อุมิคาเซเอ้ยเรือนี้เหมือนเคยได้ยินจากไหนอะ โอเคจู่โจมก็เดี๋ยวค่อยลองเล่นคลิปหน้าๆแล้วกันนะผมแวะมาเกมนี้หน่อยแป๊บนึงอะ มันก็มันดีนะ ถึงแม้มันจะใช้เวลาเยอะสักหน่อยเถอะ รู้สึกว่าตอนนี้เจอแต่ลาดตระเวนทั้งเดียวเนี่ยยิ่งเดียวเลยอะ เรือดำน้ำนี่น่าจะน่ากลัวสุดป่ะ <laughs> เรือดำน้ำกับเรือพิฆาตนะเนี่ย มันยิงตอร์ปิโดได้ แล้วก็เรือบรรทุกเครื่องบินนี่น่าจะ สุดๆนะ อันนี้น่าจะ tier 5ขึ้นไปหรือเปล่าเรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ย ผมไม่เคยเล่นด้วย แต่รู้สึกแล้วสรรพคุณมันน่าจะดีอะเนี่ยมีเครื่องบินเล่นด้วยอะเฮ้ย เกมเรือที่มีเครื่องบิน โหดปะล่ะ โหดนะโหดนะ ก็คือแบบปืนเรือถ้าเรือแบบเรืองอกๆแบบเนี้ยแบบไม่มียิงขึ้นฟ้าจะยิงโดนเครื่องบินไหมถามจริง มันยิงยากนะแต่ ยิงได้แหละแต่ยิงยากผมว่า กระสุนมันเป็นวิถีโค้งลงมาไงต้องมีปืนอัดนะ เกมนี้ปืนน่าจะต่างกันด้วยซึ่ง ดูความทนทานนี่ความทนทานตุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บนี่ เลือดเราด้วยฮะ นี่ก็เหมือนเลือดนะฮะความทนทาน ตรวจจับนี่คือเจอแล้วโดนเจอก็เหมือนไอ้ หัวไฟอะ เกมรถถังมันก็จะเจอเหมือนกันนะ โอเค มันเมื่อไหร่มันจะมาวะ <laughs> พูดนานแล้วนะเนี่ย มีซ่อมปืนซ่อมถังมาแล้วฮะ แม่ดูเรือเราก่อนไม่ โคตรยาว <laughs> โคตรยาวเลย โดนยิงง่ายไปไหม ผมจะไปทางไหนดี เกมนี้ไปต้องคิดนะเดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ถ้าเราเลี้ยวไปทางนี้เราอ้าวผมเลี้ยวไปทางเกาะนี้แล้วกันนะ ไปอยู่ตรงจุดระหว่างเกาะหนึ่ง เกาะหนึ่งกับเกาะสองอ่ะผมจะรออยู่ตรงนั้นแล้วกันแล้วยิงจากด้านข้างนะถ้าเข้ามาจากตรงๆอ่ะยังไงก็โดนนะ สู่เรือเรานี่จะลังท้ายเลยปะ <coughs> ลังท้ายเลยฮะเพราะเมื่อกี้ <laughs> หมวดเดี๋ยวดูเปลี่ยนลูกกระสุนได้นะนี่ เป็นไง ส่วนระเบิดก็กระสุนเจาะเกาะอะน่าจะใช่ถ้าเปรียบเป็นเกม World of Tanks อะ โอ้เกิดอาการปิงอะ เกิดการFPS ตก ไม่ใช่ FPS ตกหรือปิงเน็ตไม่ดีนี่ เจอแล้วไม่ถึงอะ ไกลเกิน ระยะกระสุนไม่ถึงอะมีแรงบอกนะว่าถึงหรือไม่ถึงอะถ้าเป็นตอร์ปิโดนี่จะกดเลือกยิงวางบนน้ำนะ ซึ่งเกมนี้มันสร้างสรรค์ซะเหลือเกิน เปี้ยง โอ้ หนึ่งนัดโดนหนึ่งนัด ตามเพื่อนไปตามเพื่อนไปเดี๋ยวสุดกำลังอ่ะ ตรงนี้โดนไหมตรงนี้โดนหนึ่งนะ ถึงปะวะ ยิงไปปะ ลองดู เผื่อโอ้ยไกลถึงแต่เรายิงไม่โดนเราต้องการระยะมันเว้ย ยังหันโอ้เรือจมไปแล้วไอ้เหี้ย ศูนย์เล็งกูยังไม่มาเลยอะ ดักทางนี้อะ อู้โดน2นัดนะโดน2นัดนะถือว่าโดนทั้งหมดนะโอ้มีแค่ศูนย์2นัด ยิงดักง่ายฮะเกมนี้ ถ้าใครชินมันก็ง่ายนะเกมนี้ ค่อนข้างที่จะสนุกด้วยฮะโอ้โหแมวมีเลี้ยวกลับมาทางนี้อย่างนั้นเหรอ แกมันจะไล่กัดกันไปแล้วอ่ะยิงข้างหลังมันไอตัวหลังอะไอตัวหน้าเลือดแกหมดแต่ก็ถูกทำลายไปแล้ว ศูนย์เด้งกูเป็นอะไรนี่ยิง โดนจ้าเจาะไม่เข้า เวรกรรม นี่ เปี้ยงดักหน้า นี่หนึ่งนัด ดักหน้าอีกทีหนึ่ง เอ้ยจมน้ำก่อนบ้าโบ โอกาสระยะไม่ดีอะ ปึ้ง ปึ้งโอ้ยกูชนอะไร โดนยิงใหญ่ปะโอ้ my god มัวแต่ดูฝั่งนู้นแล้วฝั่งนี้มาเต็มเลยเยอะดูคนจะ ผมเป็นแนวแน่อะไรเนี่ยแบบนี้ ตายแล้วเรียบร้อยกูตายแน่ๆตายยังเครียด ศูนย์เล็งมาแล้วยิง อัดแม่งเลย เดิมพันด้วยชีวิตแล้วจะตายแล้ว ป้อมนะ ศูนย์เล็งยังไม่มากูจะเจ้ยแต่เกมนี้ เปี้ยงนี่ก็โดน อัดไฟไหม้แล้วดิมึง ไปได้ไฟไหม้แล้วดิมึง มาดิครับ ประจันนะประจันนะ เคยเห็นไหม นี่ไง อัดลำตัวไปเลยอะ ดูเข่าด้วยนะโอ้โหเดี๋ยวว่ะเดี๋ยวว่ะเชื่อเลยผมจะหนีก็ได้นะจริงๆ กูเดายังไม่มาเลยจ้านี่โอ้ยเขาสองนัดแต่แม่งไม่ตายสักที อยู่ใกล้ขนาดนี้ต้องยิงให้โดนแน่ งั้นเพื่อนเราจะผิดหวังได้ มันจะตายมันจะตายแล้วโอ้ยยัง ไฟไหม้ไม่ตายวะ โอ้ย my god หันลำเรือเต็มมุมรำ โอเคลำนั้นตายแล้วตายแล้ว โดนปะโอ้ยโดนนะโอ้ยเจาะไม่เข้าไอ้เหี้ย หลบหลังเหี้ย จอดได้ไหมจอดได้ไหมอยู่นิ่งเลยอะ โอ้ยมีฐานให้ยึดด้วยเหรอโอ้ตรงนู้นตรงนู้น เวรกรรม ยึดฐานเราทุกคน มีฐานให้ยึดเหมือน World of Tanks เลย บ้าเฮ้ยเราก็ดูว่ายิงกันเฉยๆเยอะ ยึดฐานตัวอย่างนั้นเหรอนี่แน่โดนไหม กูไปไหนวะฐานยิง <coughs> เดี๋ยวกลับมาทางนี้กัน หันสุ่มเล็งกลับหัวเลยเนี่ย เฮ้ยเจาะหนึ่งนะเจาะหนึ่งนะเจ็บนะเจ็บนะ เจ็บนะครับเจ็บนะครับนี่แน่ อันนี้เรามาถิ่นเขาแล้วนี่ว่าเนี่ย คือเรา แม่งบ้าบิ่นอยู่แล้ว ปัง อุ้ยไม่เข้าอีเอ้ย โอ้เจ้าถึงหน้าแท้ โอ้ยเดี๋ยวผมขึ้นที่ไวเกินไปปะยิงไม่โดนเลยปะ ปังโอ้ยเจาะหนึ่งนะเจาะหนึ่งนะเอาไว้ตัวนี้ให้ลงก่อนนะ ใกล้จังใกล้เกินไปแล้วใกล้เกินไปใช่ไหมที่ฉันยอมก็เพราะรักเธอจึงยอมทุ่มเททุกอย่างโอ้ จอดไม่ได้เหรอวะ เรือมันแล่นตลอดเวลาเลยอ่ะ ดับสักทีเถอะถึกจังวะกูยิงไม่โดน
Don't fire at your allies.
เจาะไม่เข้า ไอ้ขี้ ตายแล้วโอเค เดี๋ยวตรงนู้นอีก4ลำอะ เรือกูหันไปทางไหนอยู่วะเนี่ยหันไปทางนู้น โอ้ย มียิงสะกิดต่อมอย่างนั้นเหรอนี่เลย ถึงไหมถึงไหม ไม่มีวี่แววว่าจะโดนนะ ซูมได้ซูมได้ ระยะนี้ไม่พลาดแน่ ยิง กูดาวยังไม่มาไอ้เหี้ย ปึ้ม สองนัดอย่างนั้น สองนัดหรือนัดเดียว ยิง อัดลำตัว เขาเรียกอัดลำตัวแหม่สองนัด อย่างเงี้ยก็เรียบร้อยเนี่ยแต่ครูดาวค่อนข้างที่จะต้อง มีความอดทนนะเกมนี้ ใครจะเล่นนี่อดทนหน่อยเถอะ <laughs> มันไม่เหมือนรถถังนะยิงเปี้ยงๆเลยอ่ะเกมนี้มันต้องดักนะ ดักมากก็ไม่โดนนะเนี่ยนี่เนี่ยโดนแน่นอนตานี้ เฮ้ย ตานี้เส้นขอบฟ้าเอาเจ้ามันอะไรกันเนี่ย ดาวมาเร็ว อัดลำตัวเลยฮะทางเลี้ยวอย่างนี้ยังไงก็โดน นัดเลยอะ บอกเลยนี้ ตัวนี้ก่อนก็ได้ตัวนี้ เอ้านี่เรือพังไอ้เหี้ยตายไปแล้วเหรอวะหรือสี่ลำอะคันนู้นก็ใกล้ตายนะโอ้ไม่ถึงนะไกลเกิน เอาคันหน้าก่อนก็ได้ ยิง ผมประจัน โดนไหม ตาย ปลายนิ้วครับปลายนิ้วเอาโดนกระสุนระเบิดนะฮะโอ้กูดาวชิบหายไม่เอาละไม่ใช้ละไอเวน โอ้เปลี่ยนกระสุนทีหนึ่งก็เหมือนบรรจุกระสุนใหม่คลายกระสุนออกมาเงี้ยเหรอ ค่อนข้างที่จะลำบากใครเปลี่ยนใช้กระสุนอะไรก็เลือกกระสุนนั้นไปเลยเนี่ยจะดีกว่าจะไม่เสียเวลาเพราะเกมนี้ใช้เวลานานมาก กูดาวอู้จมจมจมนะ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  ขนุนขนุนขนุนโอ้ยถึงพอดีฮะคันนี้ น่าจะโดนปะ โดนไหมโดนไหม โอ้ยไม่โดนไอ้เหี้ยอะไรวะตากูเป็นไรอ่ะ คือ นี่แบบหน้าสินะ ตี ไหนก็โดนโดนแน่นอน สามลูกนี้ของผม ต้องโดนสักนัดแหละ ไอ้เชี่ยไม่โดน เดี๋ยวโค่นเอาคันนู้นก่อนก็ได้ฮะถึงแรงแล้วมันถึงแรงแล้วถึงแรงมันแล้วด้วยอ่ะยังไงก็โดนอัดลำตัวแน่ตายก่อน โอ้เรือมันเล่นข้างหน้านี่หว่าต้องยิงดักหน้า เรือลำเดียวครับลำนี้นะ เอาจริงดิโอ้ตายแล้ว โอ้ โห20,000ก็เรือคงแพงมากอ่ะ โอเคสำหรับคลิปนี้ ที่ชอบก็กดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยไปลองเล่นกันได้ฮะเกมนี้มันนะมันจริง
Access level 3 unlocked.
จริงจริงจังโอ้โห
Select random battles and fight against other players.
โอเคมี เหรียญตาให้
To unlock the next access level, play 2 battles.
เหมือน World of Tanks เป๊ะเลยอะการเล่นก็คล้ายๆกันนะใครเล่น World of Tanks ได้ก็เล่นเกมนี้ได้อะไปแล้วสำหรับคลิปนี้ ไปแล้วครับบ๊ายบาย